อันหนึ่งฮะ มันเป็นปัญหาอันหนึ่งของประเทศอ่ะก็ต้องฝาก ท่านผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็ดูแลประชากรของทางประเทศด้วยว่าจะทำยังไง ให้คนมีงานทำนะครับ พอมีงานทำเศรษฐกิจอะไรมันก็ดีขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เตย YouTube พาเที่ยวชม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำ เอ่อตรงนี้ เขาบอกว่าสุวรรณภูมิแปด สนามบินสุวรรณภูมิแปดสิบสาม แปดสิบสามนาทีโอ้ถ้ามันขับเร็วขนาดนั้นมันก็ ดีดีแต่ว่าปัญหามันจะไปเจออะไรอะ เจอ ด่านเดอไม่ใช่เจอด่านนะเจอใบสั่งอะเด็ เพราะว่าเขาห้ามเกินร้อย ร้อยยี่สิบเนี่ยป้ายเห็นไหมสองข้างทางว่า ป้ายวงกลมพื้นสีขาวตัวหนังสือสีดำและขอบแดง ให้ระวังร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็โดนแล้ว ทางหลวงเส้นนี้ หลายท่านคงเคยมาใช้นะครับ ขับรถดีฮะเส้นนี้ฮะแต่ก็อย่าประมาทนะฮะ ต้องมีสตินะฮะเพราะถนนดีๆนี่บางคนก็ โอ้เหยียบอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่คำนึงถึงเพื่อนผู้ร่วมทางนี้ก็อันตรายนะครับ ก็นู่นละฮะออกมาจากทางกรุงเทพแถวพระรามเก้าฮะแถวพระรามเก้าเส้นนี้ออกมาจากกรุงเทพพระรามเก้า ก็ถือว่า ได้เร็วนะถ้าใครจากกรุงเทพมาเนี่ยฮะออกจากพระรามเก้าแถวศรีนครินทร์แถว รามคำแหงเส้นนี้มา ยิงตรงมาเลยฮะ ถ้ารถไม่ติดเนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ก็ถึงนะฮะถ้าขับแบบวันนี้หน่อย อย่างคนบางคนก็มาเที่ยวที่บางแสนเนี่ย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ บอกว่าชลบุรีพนัสนิคมทางออกสองกม นะครับมีป้ายบอกทางอยู่เห็นไหมก็จะปรับปรุง ก็จะปรับปรุงถนนเห็นไหม ปรับปรุงผิว ผิวถนน โดก็ เรียบนะฮะขับสบายนะฮะ บางปะกงฉะเชิงเทรากรุงเทพสุวรรณภูมิตรงไป ก็จะมีป้ายบอกทาง ยิ่งถนนดีๆเนี่ยบางคนก็โอ้ย เหยียบอย่างเดียวเนี่ยขับรถต้องนึกถึงเพื่อนผู้ร่วมทางด้วยนะขับรถ เวลาเกิดเหตุมามันไม่คุ้มกัน อืม อ่ารถติดแล้วครับอ่าชะลอไม่รู้ว่า ข้างหน้า เกิดเหตุอะไรหรือเปล่านะครับอ่าเห็นรถติดแล้วน่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าข้างหน้า ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะเกิดอุบัติเหตุ เนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มชะลอกันแล้วเริ่มติดแล้วน่าจะเกิดอุบัติเหตุแน่ๆตรงเนี้ย ดูก่อน แบบนี้น่าจะเกิดเหตุแล้ว ถ้าอย่างนี้นะครับ เนี่ยถึงบอกว่าขับรถเร็วแล้วเวลาเกิดเหตุมันเสียเวลาเวลา โอ้คันนี้เทสลา สวยด้วยคันนี้เทสลาอยู่ข้างหน้าผู้รายงานนี่ฮะสีดำ โอ้ล้านกว่าสองล้านกว่ามั้งคันนี้รถไฟฟ้านะครับเทสลา อืม น่าจะเกิดเหตุหรือเปล่าข้างหน้านี้นะฮะ เนี่ย